ไปต่อกันที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายได้มีการหารือนะคะ ถึงรูปแบบการดำเนินการทดสอบในปัจจุบันค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ตัวนักเรียนเองจะต้องมีการทดสอบหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น O-NET แกด แพท หรือวิชาสามัญ เก้า วิชาทำให้ตัวนักเรียนเองนั้นเกิดความเครียดในการเตรียมตัวนะคะ และก็เป็นการสร้างภาระให้กับผู้ปกครองจึงได้มีการหารือในเรื่องนี้ค่ะ เพื่อเป็นการลดภาระและก็คลายความตึงเครียดนะคะ ให้กับนักเรียนค่ะ นายณัฐพลทิพย์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการประชุมหารือแนวทางการดำเนินการทดสอบ O-NET แกด แพท และวิชาสามัญ เก้า วิชา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการร่วมหารือกับภาคีเครือข่ายนะคะ ได้แก่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ประชุมอธิการบดี สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยที่ประชุมนะคะได้มีการหารือถึงการสอบต่างๆที่มีในปัจจุบัน ทำให้นักเรียนนั้นเกิดความเครียดในเรื่องของค่าใช้จ่าย และเป็นภาระให้กับผู้ปกครองด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะสามารถลดเหลือเพียงข้อสอบเดียวได้หรือไม่ เพราะปัจจุบันนักเรียนจะต้องมีการทดสอบ ทั้งการสอบ O-NET การสอบ แกด แพท การสอบวิชาสามัญ เก้า วิชา รวมไปถึงการสมัครการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาหรือ ที แคส ดังนั้นค่ะที่ประชุมนะคะได้มีการหารือรูปแบบการสอบในปัจจุบันเป็นการสอบมีข้อจำกัดอะไรบ้าง โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ท่านได้มีนโยบายว่าให้หารือถึงรูปแบบว่าการทดสอบนั้นจะต้องมีรูปแบบที่ส่งผลไปถึงผู้เรียนที่สามารถวัดสมรรถนะความรู้ความสามารถ ทักษะของผู้เรียนที่มีอยู่ได้ตรง เหมาะสมว่าจะเรียนด้านใด ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขัน และศักยภาพของผู้เรียนด้วย ทางด้านสทศ.ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางในการจัดสอบก็ได้มีการหารือว่าจะจัดทำข้อสอบอย่างไรโดยมีเป้าหมายให้เด็กทุกคน ตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ หก มัธยมศึกษาปีที่ สาม และ หก นะคะ ซึ่งมีการสอบ O-NET ส่วนการสอบแกดแพททางทปอ.ก็เสนอว่าทางทปอ.นั้นมีข้อจำกัด จึงขอไปดูว่าอะไรที่เป็นเรื่องของสมรรถนะได้ ส่วนเรื่องของการสอบคอนเทนต์หรือหรือเนื้อหานะคะ น่าจะรวมกันได้ค่ะ เช่นการสอบ O-NET กับการสอบ เก้า วิชาหลัก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงข้อเสนอในที่ประชุม โดยยังไม่มีการตัดสินใจนะคะ หลังจากนี้ทางสทศ.ก็จะนัดคณะทำงานชุดนี้มาหารือร่วมกันอีกครั้ง เพื่อลงในรายละเอียดว่านักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จะต้องวัดประเมินผลอะไรบ้าง เพื่อให้เด็กสามารถเข้าสู่มหาวิทยาลัยได้อย่างมีศักยภาพ คาดว่าภายขออภัยค่ะ คาดว่าภายในปลายเดือนเมษายนหรือต้นพฤษภาคมนี้จะมีการหารือกันอีกครั้งค่ะ